และทางด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA นะครับก็ได้จัดงานสัมมนาผู้ใช้ไฟฟ้าภาคธุรกิจอุตสาหกรรมในจังหวัดปทุมธานีประจำปี 67 แล้วก็บรรยายวิสัยทัศน์การดำเนินงานของ PEA ในอนาคตด้วยติดตามได้จากรายงานครับ
นายพีรพล ปุรณโชติผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีสัมมนาผู้ใช้ไฟฟ้าภาคธุรกิจอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีประจำปี 2567 ในการประชุมสัมมนาครั้งนี้มีกลุ่มลูกค้าธุรกิจอุตสาหกรรมประเภทต่างๆจำนวนทั้งสิ้น 134 บริษัทซึ่งอยู่ในเขตความรับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจำนวน 8 แห่งโดยต้องการให้ผู้ประกอบการได้รับทราบถึงการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาความมั่นคงในการจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีและยังเป็นการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นรวมถึงข้อเสนอแนะต่างๆเกี่ยวกับการให้บริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนำไปสู่ความพึงพอใจแก่ลูกค้าในทุกๆด้านนอกจากนี้ภายในงานยังมีการบรรยายวิสัยทัศน์และแนวทางการดำเนินงานของ PEA ในอนาคต สำหรับวิทยากรการบรรยายในการประชุมในครั้งนี้ประกอบด้วยวิทยากรจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบรรยายหัวข้อ 1. แผนงานยกระดับเสริมสร้างความมั่นคงในการกระจายกระแสไฟฟ้า 2. บริการเสริมโซลาร์รูฟท็อปติดตั้งและบำรุงรักษาอย่างมืออาชีพ 3. บริการเสริมของ PEA Ncom และถามตอบประเด็นคำถาม